สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2กว่าๆผมหิวข้าวว่าจะลงไป รีวิวอาหารกระป๋อง คือตอนที่ผมไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับอายะซังเขาได้ฝากอาหารกระป๋องมาให้ผมนะครับ มีประมาณ 3-4 อย่าง กินไปแล้วอย่างหนึ่ง วันนี้ว่าจะลงไปกินอีกอย่างหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันดีว่ามันเป็นอะไรนะครับ
นี่นะครับ อันนี้คืออาหารกระป๋องที่อายะซังเขาซื้อมาให้นะครับ มีอันนี้จะเป็นฟูจิโนมิยะยากิโซบะนะครับ แล้วก็จะเป็นโอเด้ง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ จะเป็น ไก่ย่าง ซึ่งอันนี้อายะซังเขาเขียนมาให้ครับ เขียนว่ารสเกลือนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวไก่กระป๋องกันดีกว่า
นี่นะครับ ข้างในกระป๋องมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นี่ กลิ่นคล้ายๆปลากระป๋องปลาทูน่ากระป๋องอยู่เหมือนกัน
ในระหว่างที่รอก็ตักข้าวใส่จานนะครับ สไตล์คนญี่ปุ่นก็ เอาทุกอย่างมาราดลงไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ข้าวสไตล์คนญี่ปุ่น <laughs> เฮ้ยแต่พอเข้าไมโครเวฟแล้วอะกลิ่นมันไม่เหมือนทูน่ากระป๋องแล้วอะ รสชาติอร่อย ไก่มีกลิ่น นิดหน่อย ประมาณแบบถ้าเต็ม10ก็มีกลิ่นประมาณสัก1แต้ม2แต้มประมาณนี้นะครับ รสชาติก็คือเค็มๆครับรสเกลือ อร่อย น้ำราดมันอร่อยมากเลย คือน้ำราดที่กินกับข้าวนี่คือมันอร่อยสุดๆเลยว่ะ งั้นขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ ใน EP หน้า บ๊ายบายจ้ะ